ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุ
วตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
เดี๋ยววันนี้พอดีโยมนิตยาที่เป็นเจ้าของร้านที่นิตยาก็จะเอาหนังสือธรรมะไปแจกที่สนามหลวง 6,000 เล่ม
ใบไม้ในกำมือ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเค
คนนี้เขาใส่
เดินหน้าเลยนะ เป็นมหาแล้ว
โอ้ยยังไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเลย
อาจารย์ไม่อยู่นี่ลงมาหน่อย
สาธุ เหลือหลวงพี่เม้ง เหลือหลวงพี่เม้ง เหลือหลวงพี่เม้ง
พี่หมูเหลือหลวงพี่เม้งใช่ไหม
ครับเหลือหลวงพี่เม้ง ก็รถตาซี่แล้วมา
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เหลือพี่หลวงพี่เม้งองค์เดียว โอ้จะเอาจะอนุโมทนา
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 
ครับพวกเราก็แข็งแรงด้วยนะครับ
แข็งแรงครับแข็งแรงทุกท่านเลยครับ